แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียม
วิ ทำไมไม่ทานข้าวล่ะครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับวีเลย ไปเลยฉันไม่แต่งงานกับนางปีเลย
วิเดี๋ยวสิครับทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ก็เรื่องมันจริงนี่คะ ถ้าคุณมนแต่งงานกับวี คุณมนก็จะเหลือแค่ตัวเปล่าๆนะคะ คุณมนรับไม่ได้หรอก ไปเลยเชิญคุณมนไปแต่งงานกับนางปีนางปีมันได้คืนสมบัติให้คุณมนทั้งหมดไงคะไปเลยไปสิคะไปสิคะ
วิครับ ไม่นะครับวิ ผมจะแต่งงานกับวิคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้จะไม่มีสมบัติสักชิ้น ไม่มีเงินสักบาท ผมก็จะแต่งงานกับวิเพียงคนเดียว
คุณมน
วิ ถึงแม้จะไม่มีสมบัติ ผมก็รักวิเท่าเดิม อดทนรอผมสักหน่อยนะครับคนดี ผมจะทำงาน เก็บเงิน ซื้อบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง แล้วเราสองคน จะอยู่กันอย่างมีความสุขครับ
บ้านหลังเล็กๆ
ครับ
ค่ะ วีรักคุณมน ที่คุณเป็นคุณ วีจะแต่งงานกับคุณมนค่ะ
วิ วิของผม
คุณวิคะ
นางปี แกเข้ามาทำอะไร
เออ คือ ปีเอานมร้อนๆมาให้ เห็นว่าคุณวิไม่ได้ลงไปทานข้าวนะคะ
แกไม่ต้องมาแกล้งทำดีกับฉันเลยนะ ฉันไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอก ฉันไม่ยอมแต่งงานกับคุณมนทั้งๆที่คุณมนกลายเป็นคนตัวเปล่าหรอกนะ
เออคุณวิจะคิดในนั้นไม่ได้นะคะ คุณวีจะต้องยอมรับทุกอย่าง คุณวีจะต้องแต่งงานกับคุณมนโดยที่ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
แกกล้าดีมาออกคำสั่งกับฉันแล้วเหรอทำไมแกจะรีบรับบทเจ้าของมหาทเวศหรือไงแทนคุณหญิงป้าเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณวี ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่
เพียงแต่อะไรล่ะ
เพียงแต่ คือ ปี่เชื่อนะคะ ว่าถ้าคุณวีกับคุณมนรักกันจริงๆแล้วก็แต่งงานกัน คุณวีกับคุณมนจะต้องผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอน เชื่อปี่นะคะคุณวิ
แกไปเลยไปไปไปแกรีบออกไปเลยไปไป
คุณวิ
จะปีจะออกไปไป
คุณวิ
ฉันไม่อยากฟังแก
คุณวิคะ คุณวิ คุณวิจะต้องแต่งงานกับคุณมนนะคะ และเรื่องทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างด้วยดี เชื่อปี่นะคะ คุณวิค่ะ คุณหญิงท่านเพียงแต่ลองใจคุณวิเท่านั้นละค่ะ คุณวิจะต้องยึดมั่นในความรัก แล้วก็ผ่านการทดสอบนี้ไปให้ได้นะคะ
ทับทิม ทับทิม แขกบ้านแขกเมืองมาหาเนี่ย
ใครกันล่ะ
คุณเวทกับแม่วิมลน่ะสิ
แม่วิยดาคงจะร้องแรกแหกกระเชิงไปฟ้องพ่อแม่ละสิ เวทกับวิมลน่ะ ถึงได้รีบลงมาทวงสมบัติคืนให้กับลูก
อืม แล้วอย่างนี้เธอจะเอายังไงล่ะ
เยวี่โทรไปบอกผมนะครับ เรื่องที่คุณหญิงทำพินัยกรรมยกมหัตถเวทให้กับเด็กปี มันเป็นความจริงเหรอครับ
<laughs> แปลกดีนะพี่เจียน นี่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าฉันยกสมบัติให้ใคร มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้ยังไงนะ
เออนั่นน่ะสินะเออเออแต่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้รายงานขึ้นไปให้ทราบล่วงหน้า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคุณเจียน แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่า ในเมื่อตามนไทยกับเยวิจะแต่งงานกันเนี่ยทำไมคุณหญิงต้องยกที่นี่ให้กับเด็กปี คุณหญิงทำอย่างนี้มันเท่ากับไม่ไว้หน้าลูกสาวผมนะครับ
คุณพี่อย่าลืมนะคะ ว่าตัวคุณพี่เองเป็นคนต้องการให้เยวิแต่งงานกับตามนตั้งแต่เด็กๆ แล้วพอเขาจะแต่งงานกันจริงๆทำไมคุณพี่ทำอย่างนี้ล่ะคะ แบบนี้มันเหมือนแกล้งกันชัดๆ
โอ๊ยกลั่นแกล้งอะไรกันแล้วแม่คุณเอ้ยก็เยวิอยากแต่งกับตามนเขาก็ให้แต่งแล้วไง
แต่การที่แม่วิแต่งงานกับตามน ก็ไม่ได้หมายความว่าแม่วิจะได้สมบัติของมหัทเวศ และว่าถ้าเหตุเนี้ยทำให้แม่วิไม่พอใจ ฉันก็คงจะตีความได้แค่อย่างเดียว ว่าที่แม่วิเขารักเนี่ย ไม่ใช่ตัวตามนไทย แต่เป็นสมบัติของฉัน
ฟังเขาพูดสิคะคุณพี่ ลูกวิเป็นถึงลูกผู้ว่านะเขาทำอย่างกับลูกเราไม่มีหัวนอนปลายเท้าอยากจะไม่ได้สมบัติเขาอย่างนั้นแหละ
นี่เราไม่เห็นความสัมพันธ์อันดีจากครั้งเก่าก่อนนะคะดิฉันไม่ยอมให้มาต่อหน้าดิฉันหงายอย่างนี้หรอก
สงสัยอาการเพี้ยนยังไม่หายดีสิ พูดแล้วมันเจ็บใจไม่หายนะเมื่อก่อนทำเป็นเอ็นดูยายวินักหนาเนี่ยแต่พอจะให้แต่งงานกับตามนจะให้ตามนมาแต่ตัวเปล่า คิดแล้วมันอารมณ์จะเสียกลับบ้านดีกว่าไป
อ้าว แล้วนี่ยายพาหายไปไหนแล้วคะคุณพี่ เธอหยุดก่อนสิเธอ เธอนั่นแหละ เรือนยายนวลไปทางไหนพาไปสิ
นุชจ๊ะ พาล้างผู้กันมาให้แล้วจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพา
นุชวาดไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ เนี่ย ก็เหลือแค่สองภาพเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเจ้าสัวที่จ้างผมอะครับเขาอยากให้ส่งภาพทั้งหมดภายในพรุ่งนี้ สงสัยคืนนี้เนี่ยผมคงต้องนั่งวาดภาพที่ทั้งคืนแน่ๆเลยอะครับ
ทำไมเจ้าสัวคนนี้ใจร้ายจัง ให้วาดตั้งหลายภาพแต่ให้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง
ใจร้ายกันที่ไหนล่ะครับคุณพา เนี่ยเขาจ้างผมเนี่ยภาพต้องสองร้อยเลยนะครับ หกภาพน่ะก็ต้องพันสองแล้วนะครับ
พันสอง กว่าจะครบแสน นุชไม่มือหงิกมืองอไปก่อนแล้วไงจ๊ะ
คุณพาครับ มือคนเราน่ะถ้าใช้งานมากมันก็ปวดเมื่อยเป็นธรรมดานะครับ แต่เพียงแต่คุณพา ใช้ใจส่งกำลังใจให้ผม แค่นี้ความปวดเมื่อยมันก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วล่ะครับ